ในทุกยุคทุกสมัยของประวัติศาสตร์ไทยหนึ่งในเสาหลักที่ค้ำจุนความมั่นคงของชาติไว้มาโดยตลอดคือกองทัพบกไทยกำลังสำคัญที่เปรียบเสมือนเกราะแห่งแผ่นดิน ผู้ยืนหยัด อยู่แนวหน้าเพื่อปกป้องเอกราช อธิปไตย และความสงบสุขของประชาชนชาวไทยกองทัพบกไม่ได้เป็นเพียงองค์กรทางการทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสียสละความกล้าหาญและความจงรักภักดีต่อแผ่นดินไทยที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน กองทัพบกไทยถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับวิวัฒนาการของชาติไทย ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ที่มีการจัดกองทัพเพื่อป้องกันอาณาเขต จากศัตรูภายนอกต่อมาในยุคกรุงศรีอยุธยาทหารไทยได้แสดงบทบาทอย่างยิ่งใหญ่ในการป้องกันประเทศจากการรุกรานของพม่าและชาติต่างๆมีการจัดระเบียบกองทัพอย่างเข้มแข็งและเป็นระบบมากขึ้น ทั้งในด้านยุทธวิธียุทโธปกรณ์และวินัยทหารซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญที่สืบทอดมาจนถึงกองทัพบกไทยในปัจจุบัน ในยุคกรุงธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมผู้กล้าก่อร่างสร้างกองทัพไทยขึ้นใหม่หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาและใช้กองทัพนี้ในการกอบกู้เอกราชให้ชาติกลับคืนมา จากนั้นเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็ง ให้แก่กองทัพเพื่อให้สามารถปกป้องประเทศได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการรบในสมรภูมิหรือการพัฒนาแผ่นดินในยามสงบ กองทัพบกไทยไม่เพียงแต่มีภารกิจทางทหารในการป้องกันประเทศเท่านั้นแต่ยังมีบทบาทสำคัญในด้านการช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาสาธารณภัยการกู้ภัยในยามวิกฤต หรือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ห่างไกลกองทัพบกเป็นกำลังหลักที่เข้าถึงทุกพื้นที่ทุกชุมชนและทุกชีวิตของคนไทยด้วยหัวใจแห่งการรับใช้ชาติและประชาชน ในยามเกิดภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมดินถล่มหรือไฟป่าเรามักจะเห็นภาพของทหารที่ยืนหยัด อยู่ในพื้นที่เสี่ยงคอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยพวกเขาไม่เพียงแบกปืนในสนามรบแต่ยังแบกจอบแบกเสบียงและแบกหัวใจที่เต็มไปด้วยความเสียสละเพื่อช่วยพี่น้องร่วมชาติกองทัพบกจึงไม่ใช่เพียงกำลังรบแต่เป็นกำลังใจของคนไทยในยามยาก ในด้านการพัฒนาประเทศกองทัพบกได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการสร้างถนนสะพานโรงเรียนและระบบน้ำในพื้นที่ทุรกันดารรวมถึงการสนับสนุนโครงการหลวง โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบทให้ดีขึ้นภารกิจเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าทหารไทยไม่ได้มีเพียงหน้าที่ในการรบแต่ยังเป็นนักพัฒนาผู้สร้างและผู้พิทักษ์ความมั่นคงทางสังคมในทุกมิติ ในยุคปัจจุบันกองทัพบกไทยยังคงปรับตัวให้ทันกับโลกยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ทั้งในมิติของความมั่นคงไซเบอร์สงครามข้อมูลข่าวสารและความขัดแย้งข้ามพรมแดนเทคโนโลยีทางการทหารได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีการจัดตั้งหน่วยเฉพาะทางหน่วยรบพิเศษ หน่วยไซเบอร์ และหน่วยลาดตระเวนทางอากาศที่ทันสมัยกองทัพบกไทย ไม่หยุดเพียงแค่การรักษาแผ่นดิน แต่ยังพัฒนาเพื่อปกป้องอนาคตของชาติ กำลังพลของกองทัพบกทุกนายได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดทั้งด้านร่างกาย และจิตใจเพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ความอดทน และความมีวินัยการฝึกที่หนักไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อสร้างนักรบที่แกร่งในสนามรบแต่เพื่อสร้าง นักรบที่มีจิตใจของผู้เสียสละ ผู้พร้อมจะอุทิศตนเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย แม้ต้องแลกด้วยชีวิต นั่นคือหัวใจของทหารไทยที่สืบต่อมาจากบรรพบุรุษ หลายสมรภูมิในประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าทหาร